สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ เจ้าของทุเรียนครับผมนี่ครับ ชื่ออะไรครับ
เชิญ น้องบีครับ
น้องบีครับ นี่ครับมาดู อันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นทุเรียนครับ
อ๋อทุเรียนครับผม ทำไมถือปลูกทุเรียนครับไม่ทราบ
เพราะชอบกินทุเรียนครับ
อ๋อ ปลูกมาได้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับผม
ประมาณ2 ปีครึ่ง
<laughs> 2 ปีครึ่ง
3 เดือน
<laughs> ที่ เนี่ยครับเราจะไปดู
3 เดือน
ต้นต่อไปครับเนี่ยครับ
โอ้ยเลิศ
อันนี้ก็ทุเรียนเนาะ
ก็ทุเรียนเหมือนกันครับเนี่ย
อ๋อเนี่ยครับทุเรียนเหมือนกันครับเนี่ย ครับมีอยู่ครับโอ้โห อ๋อนี่ครับ
มันก็ทุเรียนเหมือนกันครับ
ทุเรียนครับ มีอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่ครับ
อ๋อมีอยู่ครับ อ๋อเนี่ยตอนนี้ก็ทุเรียนครับวันนี้
ก็ทุเรียนเหมือนกันครับ
นะครับไปดูไปเลย ไปเลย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  มีอยู่ครับโอ้โห
อ๋ออันนี้ยังมีอยู่
ไม่
ก็ทุเรียนเหมือนกันครับทุเรียน
อ๋อนี่ มีอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
ยังมีอยู่
ดูรอบๆสวนครับวันนี้ มีแต่กล้วยครับ
โดนแล้วมุกุ แต่
โอ้มีอยู่ครับนี่ครับโอ้โห
ก็ทุเรียนเหมือนกันครับ
อ๋อ
น่าจะทัดสวน
มีอยู่ไหมครับมีอยู่นะ
ยังมีอยู่มั้ง
นี่เนี่ย
เดินทางผิด
นั่นค่ะ
อ๋อมีครับนี่โอ้โห
เนี่ยมันทุเรียนเหมือนกัน
นี่ครับทุเรียน
น้องบีตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ14 ปีครับ
14 ปีครับ
เป็นอนุสรณ์อะไรครับ
อนุสรณ์กมลท่าครับ
เดี๋ยว
อยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านอุโรครับ ยังมีเยอะแยะครับทุเรียน
รู้ไหมตอนนี้ทำไมทุเรียนราคาแพง
พอคนดี ทั้งสวน ให้ฟรีครับ
ถ้าทุเรียน ลูกนี้ ขอกินนี่จะให้กินไหม
แล้วแต่ครับ อยากกินก็กินไปเลยครับ
ก็เห็นจันก็อะไร
แต่ อย่าขโมยนะกัน
โอ้โหเนี่ยยอดทุเรียนครับ สวยครับถือว่าสวยครับ
วันนี้ดีเลย
ก็ยังอยู่ครับทุเรียน
สุดท้ายแล้วครับ
ในสอง ใครอยากกินก็มาดูที่นี่แหละนะครับ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ที่ไหนครับ
อะไรครับ
ที่บ้านอุลองครับ
บางอุมโล
สามารถมันติดต่อได้ที่บีจีสองล้อได้เลยครับ
ปิงจีปิงจี นี่ครับมีอีกต้นหนึ่งครับ จานหมดหรือยังครับ หมดหรือยังครับ
อ๋อน่าจะใกล้จะหมดแล้วครับ